หน้าต้องมีแหละ ตอนนี้เราเชื่อว่าของกินทุกคนน่าจะเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราพี่ฟ้าค่อยปักช่วงเวลาอื่นนะคะ อันนี้เรามาพูดคุยกันแล้วก็ใครที่อยากจะซื้อกระเป๋าหรือว่าต่างหูรุ่นของ MGI นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย พี่ฟ้าลืมบอกว่าเวลาที่สั่งซื้อเนี่ย อย่ากด cancel นะ อย่ากดยกเลิกตะกร้านะคะ เพราะว่ามันตรวจสอบได้หลังจากที่จบไลฟ์ไป แล้ว มันไม่มีกำลังใจในการจะมาไลฟ์ต่อนะคะ ใครที่อยาก F มั่นใจแล้ว F แล้วก็กดชำระเงินให้พี่ฟ้าด้วยถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ เลือกที่จะชำระปลายทางอ่ะก็จะดีมากๆ เพราะมันจะได้แบบนับออเดอร์ให้พี่ฟ้า เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยในทุกๆการไลฟ์เราจะมีการเช็คออเดอร์ว่าวันนี้ไลฟ์นี้ขายได้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นเองก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าในทุกๆการมาไลฟ์กับร้านอิงอิงพาซ่านั่นเอง เชื่อว่าณเวลานี้คนน่าจะยังไม่เลิกงานหรือกำลังเรียนกันอยู่ หรือกำลังทำธุระปะปังกันอยู่นะคะ หลายๆคนบอกว่าให้พี่ฟ้ามาเปิดร้านในช่วงแบบว่า ค่ำๆได้ไหมน่าจะเป็นช่วงเวลาคนเลิกงานจริงๆมันก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้พี่ฟ้าปรับเวลานอนอ่ะมันค่อนข้างที่จะ4 ทุ่มไปแล้วเนี่ย energy มันจะเริ่ม drop ลงแล้วนะคะ ก็จะพยายามมาไลฟ์ช่วงประมาณ3 ทุ่ม2 3 4 ทุ่มอ่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมาปักพวกของกินใครอยากได้ของกินต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกคอลลาเจนหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถมา F ได้ในช่วงกลางคืน ตอนนี้ทุกคนฝากแชร์ไลฟ์ให้พี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ ช่วยกดแชร์ไลฟ์หรือว่าช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อย เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าเราอยากจะคุยกันเรื่องอะไร ระหว่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะไปไลฟ์ขายบัตร meeting ฟิลิปปินส์กับชาลอตของทางช่อง Miss Grand Thailand TikTok นั่นเองนะคะ ตอนนี้สามารถโอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ inter fan ส่งของขวัญให้เยอะมากในช่วงนี้รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณนะคะ การกดหัวใจมันจะช่วยเปิดการมองเห็นให้พี่ฟ้าเท่านั้นเอง ทุกคนคะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันรู้สึกแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าห่างเหินจากการกินยามานานมากๆอะเนาะ ก็เลยเวลาที่เจอ เอฟเฟกจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ down แบบทวีคูณ โอ้พี่ฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ down แบบ ทวีคูณ ซึ่ง พี่ฟ้าก็มีหลายเรื่องให้ต้องคิดหลายเรื่องหลายราวนะคะ รวมถึงช่วงที่เรากำลังจะเริ่มสตาร์ทคอนเซปต์ต่างๆ ของคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชน 2 ก็จะมีความกดดันเข้ามาด้วย แล้วก็ทำให้เราคิดเยอะนู่นนี่นั่น เพราะว่าต้องบอกว่าคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนแรกอะ เราทำมาตรฐานไว้ดีมากๆ ในเรื่องของการ control ของงานต่างๆนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยพี่ฟ้าก็เริ่มที่จะคิดว่าเราจะ แบบมีอะไรที่มันแตกต่าง นะคะ จริงๆ พี่ฟ้าได้นำเสนอไปแล้วว่าอยากให้มีการเต้นการร้องที่เรา พี่ฟ้ารู้ว่าอิงฟ้ามหาชน2รอบนี้ inter fan มาเยอะมาเยอะกว่ารอบแรก เพราะฉะนั้นเราจะให้มีโชว์หรือว่าเพลงต่างๆ ที่มัน ที่มันเป็นเพลงสากลมากขึ้น หลายๆโชว์ที่ทุกคนแบบว่าอยากให้มี ที่รักระหว่างที่เราพูดคุยกันนะคะ ทุกคนสามารถที่จะ F กันได้เลยนะคะ นั่นก็คือที่มาร์กหน้าอันเนี้ยจริงๆอะพี่ฟ้าอยากรีสินค้าต่างๆของ Miss Grand ที่หู thank you so much นะคะ รีสินค้าต่างๆของ Miss Grand ที่คนอะเอามาปักน้อย แล้วก็แบบคนไม่ค่อยรู้ว่ามันใช้ดีจริงๆ เป็นสินค้าที่ตัวพี่ฟ้าใช้เองแล้วรู้สึกว่าชอบ ก็เลยอยากจะเอามาปักแล้วให้คนได้รู้จักสินค้าตัวนี้มากขึ้น นั่นก็คือเซรั่มรักแร้นางงามกับตัวที่มาร์กหน้า ใครที่ชอบใช้โคโลนหรือใครที่ชอบใช้โรลออน พี่ฟ้าอยากให้ลองเซรั่มรักแร้นางงามในตะกร้ากดได้เลย มันดีมากๆจริงๆ เพราะว่ามันสามารถแห้งแล้วก็ดับกลิ่นเหงื่อไปได้เลย ทุกคนเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมที่เขาอะไปฉีดโบท็อกซ์รักแร้กันอะเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นหรือว่าไม่ให้แบบว่ามัน คล้ำอะแต่อันเนี้ยมันสามารถช่วยได้แต่ขออย่างเดียวโอ้ thank you so much ขออย่างเดียวขอให้ทุกคนอะใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง พี่ฟ้ายังมีอยู่ที่บ้านอยู่ประมาณหลายกล่องมากๆอะเซรั่มรักแร้ตอนช่วงก่อนเข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก่อนจะประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพด้วยนะ คือใช้ดีแล้วก็มารีวิวให้ในคลิป TikTok ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นเลย เพราะฉะนั้น หนึ่งคือรักแร้จะไม่มีกลิ่นสองก็คือจะทำให้รักแร้เราอะ เขาเรียกว่าอะไรกระจ่างใสขึ้นนะคะ ใช้แทนโคโลน หรือว่าใช้แทนโรลออนไปได้เลยเซรั่มรักแร้นางงามอะจริง เดี๋ยวปักให้เลยละกัน เผื่อคนมองไม่เห็น เนี่ยเซรั่มรักแร้นางงามอ่ะขอเหอะอยากให้มีจริงๆนะ Thank you for gift นะ my friends แล้วก็ที่มาร์กหน้าอยากจะให้มีเหมือนกัน เพราะว่าคนอาจจะนึกถึงน้อย หน้าพี่ฟ้าช่วงนี้ไม่ได้เข้าคลินิกเลยต้องบอกงี้ว่าเป็นคนเสพติดการมาร์กหน้าโคตรๆมาร์กใต้ตากับมาร์กหน้าพี่ฟ้าจะ ก่อนนอนพี่ฟ้าจะมาร์กใต้ตาใช่ไหมช่วงเช้าพี่ฟ้าจะมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้า ถ้าให้สังเกตนะคือหน้าพี่ฟ้า ดีขึ้นจริงๆ แล้วก็รอยสิวรอยอะไรเงี้ย แต่เป็นคนที่ขี้เกียจโคตรๆเวลาจะดูแลตัวเอง ส่วนมากนะเมื่อก่อนก็คือจะชอบลัดไปเลยทางตรงก็คือแบบว่าเข้าคลินิกฉีดหน้าไปเลยจบๆอะไรเงี้ยแต่พอเวลาเราไม่มีเวลาสิ่งที่เรามองหาคือ ของรอบตัวที่มันทำให้เราแบบดูแลตัวเองได้เช่นเดียวกัน พี่ฟ้าก็จะชอบมาร์กหน้า แต่ว่าการมาร์กหน้ามันเหมือนการเก็บเงินใส่กระปุกอะทุกคนเพราะอะไรรู้ปะ มันไม่ได้เห็นผลภายในครั้งสองครั้งที่เราใช้ แต่พอเราหยอดไปเรื่อยๆพอมันเริ่มเต็มอะพอมันแน่นกระปุกอะ feel นั้นเลยหน้ามันจะฟูแบบแล้วใช้แบบมาร์กไม่ต้องมาร์กทุกวันอะมาร์กวันเว้นวันก็ยังหน้าก็ยังใส อันนี้มันเป็นแบบ7เบอร์รี่เม็ด mix เม็ด <laughs> mix กัน7อย่าง mix berry เนี่ยทุกคนต้องมี จริงๆที่มาร์กหน้ากับเซรั่มรักแร้นางงาม นะคะคอลลาเจนใครอยากจะ ซื้อก็สามารถซื้อได้นะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าปักเพิ่มให้ สักครู่นะคะ คอลลาเจน มาละมาแล้วคอลลาเจนอิงฟ้าที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงผมเล็บนะคะแล้วก็ข้อกระดูกต่างๆรวมถึงผิวด้วยอันนี้คือ งงมากว่ามันครบมากจริงๆนะทุกคนคอลลาเจนอิงฟ้าคือมีทั้งในเรื่องของผมเนี่ยเวลาเรามันดูแลในช่วงแบบว่าโคนผมตรงนี้ทุกคนสังเกตนะเวลาที่เราแบบ ทำผมบ่อยๆเจอเขาเรียกว่าเคมีเจอนู่นนี่นั่นบางทีมันจะทำให้เหมือนแบบว่าหนังคนเป็นรังแคง่ายหรือว่าแสบหนังหัวง่ายต่างๆอันนี้จะช่วยบำรุงแบบว่าโคนผมจนถึงแบบเส้นผมเลยนะคะรวมถึงเล็บต่างๆใครที่ชอบทำเล็บอะชอบทาเล็บและหน้าเล็บอะพังอะต้องกินเหมือนกันนะจะช่วยบำรุงเวลาเล็บงอกเขาเรียกว่าเล็บมันงอกออกมาใหม่มันจะช่วยแบบทำให้มันเขาเรียกว่าสุขภาพเล็บดีขึ้นนั่นเองนะคะเล็บมือเล็บเท้าแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการชำระล้างลำไส้ด้วยใครที่หน้าไม่ใส ชอบมีสิวชอบแบบว่าผิวหมองต่างๆอันนี้พี่ฟ้าอยากจะบอกว่ามันมาจากระบบลำไส้ด้วยนะบางคนลำไส้ชอบกินอาหารที่มันไม่เป็นประโยชน์บางทีมันติดค้างในลำไส้เวลาเราไม่อึเวลาเราท้องอืดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเป็นสิวผิวไม่ผ่องใสนะคะตัวนี้มีพรีโบไบโอติกด้วยที่ช่วยในเรื่องของขับถ่าย ผิวหุ่น โอ้ ครบเลยผมเล็บต่างๆนะคะก็อยากจะแนะนำให้แบบว่า ซื้อไป ลองกินดูก็ได้นะคะหรือว่าจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เป็นของขวัญเหมือนแบบของขวัญ ในการดูแลสุขภาพต่างๆแล้วก็ปุกหนึ่งราคาไม่แพงกินได้เป็นเดือนนะเพราะว่าพี่ฟ้าจะให้ดู การซีลอันนี้คือถูกแกะแล้วนะการซีลคือเขาทำมาอย่างดีอ่ะเห็นปะมีช้อนให้มีช้อนให้แบบนี้ตักไม่ใช่ตัก เทซองเข้าไปแบบนี้คือเขามาเป็นซองแบบเนี้ย คิดดูว่า บางทีเนี่ยพวกอาหารเสริมต่างๆถ้าแพ็คไม่ดีนะมันมีอากาศหรือมีอะไรเข้านะบางที บางทีผลลัพธ์มันก็จะทำให้ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่นี่เขาซีลมาอย่างดีอยู่ในถุงแบบนี้นะแล้วทุกคนก็ เทลงไปหรือจะไม่เทก็ได้นะคะแล้วเราเวลาเราทานหมดเรียบร้อยยังเก็บกระปุกไว้ใส่แบบเกลือน้ำตาลใส่อะไรในห้องครัวได้ด้วยซึ่งมีประโยชน์มากๆเพราะว่าเขาแพ็คมาให้อย่างดีมีช้อนให้เวลาที่เราจะกินนะพี่ฟ้าบอกเลยว่าคอลลาเจนตักประมาณ 1-2 ช้อนก็ได้นะคะ โรยบนก๋วยเตี๋ยวโรยบนส้มตำหรือว่า ใส่น้ำก็ได้สำหรับคนที่ กินคอลลาเจนไม่เก่งเอางี้พี่ฟ้าก็เป็นกินคอลลาเจนไม่เก่งบางทีเราจะกลัวการเหม็นคาวต่างๆทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคอลลาเจนน่ะมันทำมาจากปลาอันเนี้ยเป็นปลา เป็นไดเปปไทด์ซึ่งมันแน่นอนว่าบางคนถ้ากินไม่เป็นมันจะหลีกเลี่ยงยากกับการที่จะมีกลิ่นของแบบคอลลาเจนจากปลาแต่พี่ฟ้าแนะนำว่าให้กินกับเอาไป mix กินกับชาเขียวก็ได้ชาเขียวชาลอตน่ะเอาไป mix คนกันก็ได้เพื่อว่ามันจะได้มีกลิ่นของชาเขียวช่วยหรือกินกับกาแฟก็ได้กินกับโอวัลตินกินกับ น้ำชงได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะไปโรยบนก๋วยเตี๋ยวโรยบนข้าวโรยบนส้มตำคือได้หมดเลยสำหรับคนที่ทานไม่เก่งนะคะจิ้มกินกับลูกชิ้นจิ้มกินกับอะไรเงี้ยยังได้เลยนะคะถ้ากลัวคาวจริงๆ
อ่ะจิ้มกับอันนี้เลย
ไม่อยากพูดแบบว่าขายแบบโอ้ ทุกคนมันไม่คาวเลยไม่นี่เลยเอาจริงอ่ะ ความคาวของเลเวลของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าคนที่ไม่เคยทานมันอาจจะมีได้บางทีมันปลาแรมปลาแรมแต่ ทุกคนฟังไว้นะคอลลาเจนที่ดีนะบางทีมันต้องมีกลิ่นบ้างเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นความเขาเรียกว่าเป็น ไดเปปไทด์แบบแท้อะไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำศัพท์ไม่เป็น จริงๆขอบคุณค่ะ ต้องมี นะคะผสมกันไปเลย แต่คอลลาเจน หนูยังปักไม่ได้ถูกไหม ปักได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ชาเขียว
หมดเหรอ
หมดหรือเปล่า
ไม่ใช่มันติดกับไอ้นี่ไหม ติดกับ
ผลิตภัณฑ์ ยัง
ยังไม่ได้เนาะ ยังปักไม่ได้นะคะ ไปซื้อกับน้องๆได้สำหรับชาเขียวนะคะของพี่ฟ้ายังติดพรีเซนเตอร์มันยังปักไม่ได้ เนาะ ทีนี้ขอย้อนกลับมาที่เรามีที่มาร์กหน้าปะ
ในเนี้ยนะ
ในเนี้ย
หาให้ก่อนแป๊บนึง
แต่ใน market มีอยู่นะ
มีอยากให้เขาเห็นว่าแบบว่าที่มาร์กหน้าเราเป็นยังไง
เดี๋ยวลองไปดู
โอ้ย
โอ้ จะ100 ออเดอร์แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นช่วยกันสั่งซื้อแล้วก็อย่ากดยกเลิกนะคะช่วยกันชำระด้วยเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้านะคะ มีทั้งหมดโอ้โห คอลลาเจนอ่ะ 120,000 มิลลิกรัมนะคะแต่ว่ากระปุกเนี่ยจะมีน้ำหนักทั้งหมด120 กรัมนั่นเองซึ่งกระปุกหนึ่งก็สามารถที่จะทานได้แบบเอาจริงเป็นเดือน ไม่จำเป็นต้องทานทุกวันก็ได้นะที่รักถ้าสมมติว่าผิวดีอยู่แล้วแต่แค่อยากจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง นะจ๊ะผิวดีอยู่แล้วชำระแล้วขอบคุณครับระวังลูกได้โอเคพี่ฟ้าวางไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวจะเอาที่มาร์กหน้าเซรั่มรักแร้มีปะพี่หมี
อะไรนะ
เซรั่มรักแร้นางงามอ่ะ
บ้านนี้ไม่น่ามีของหรือเปล่าบ้านนี้
แล้วตอนนี้นะของเขิงที่จะมาวางขายก็จะไม่มีแล้วเพราะขายดีมากงงนะคะ ที่รักค่ะช่วยกันเอฟด้วยนะรู้ปะ เป็นกำลังใจให้เวลาที่มาไลฟ์จะได้มีกำลังใจ จะ100 ออเดอร์แล้วแป๊บแป๊บทุกคนเก่งมากเลยรู้ไหมแป๊บแป๊บเนี่ยจะ100 ออเดอร์แล้วที่ชำระแล้วนะที่โอนแล้วอ่ะ คือเก่งมากเลย ถ้าในครึ่งชั่วโมงนี้สามารถขายได้300 400 500นี่คือเก่งมากๆนะ บอกเลย อิงพาซ่านี่คือจะมาเปิดขายทุกวันเลยบอกเลย กำลังใจมาแน่น นะคะ มา นี่ทุกคน
เซรั่มรักแร้
สินค้าที่มันต้องมีเดี๋ยวจะเอากลับบ้าน เซรั่มรักแร้นางงามเขาจะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งกล่องมีกี่ซองอะที่ให้ไปอะหนูจำไม่ได้ละ5 ซอง5 ซองบ้าหรือ10 5ดิ
เซรั่มรักแร้กล่อง
5 ปะ ถ้าหนูจำไม่ผิดเขาจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้ที่รักบางคนอาจจะเข้าใจว่า1กล่องอะคือ1ซองหรือเปล่าสำหรับเซรั่มรักแร้นางงามนะเดี๋ยวพี่ฟ้าขอกลับไปปักเซรั่มให้ แฟนๆก่อน
ทุเรียนภูเขาไฟฟูจิ
นี่เซรั่มรักแร้นางงามจะเป็นอย่างนี้ที่รักมันจะเป็นซองแบบนี้ทุกคนสามารถที่จะ
นี่กล่องหนึ่งเป็นอย่างนี้
แบ่งพกพาไปได้แบ่งพกพานี่หนึ่งกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีซองแกะไปเลยดีกว่า
แกะแล้วก็ดูด
นะ มันสามารถพกพาได้นะ
เจลลี่เหรอ
สมมุติว่าหนู
ดูดมัน
จะไปต่างจังหวัดจะไปต่างประเทศนะคะหนูก็สามารถที่จะหนู
นี่กินเร็ว
<laughs> ก็สามารถที่จะพกพาไปได้แยกซองไปเลยอย่างเงี้ยบางทีเราพกโคโลนบางทีอาจจะหกเลอะเทอะนู่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยคือหนึ่งกล่องมี5ซองแกะออกมาเราจะเป็นอย่างนี้
ชิมได้เนาะ กินได้เลยขออันเล็กๆอ่ะ
เห็นปะ
เดี๋ยวจะไปละ
แต่ว่ากล่องของเขามันฉลาดว่ะเอาจริงนะมัน จะแพ็คเก็บแบบนี้ก็ได้นะที่รักหรือว่าจะแกะอย่างนี้ก็ได้ แกะเนี่ยมันจะมีตัวให้แกะเป็นเหมือนแบบรอยปุๆอยู่อะ เนี่ยเห็นรอยปุๆปะ รอยปุๆด้านข้างเนี่ยพอแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้พี่ฟ้าไม่มีเล็บแกะออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไว้ตั้งไว้ในห้องน้ำไว้ในห้องแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะให้ดูว่าหนึ่งซองคือหนามากหนาไม่ไหว หนึ่งซองอะ พูนมากดูเหอะ
ไปอ่ะ
แล้วราคาเนี้ยทุกคนใช้ได้อะเกินเดือนเกินเดือนจริงๆ รอยปะ <laughs> โบราณเนาะเปิดฝาหมุนออกมาแล้วจะให้ดูเนื้อตัวรักแร้นางงามอะนะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วที่รักก็ ทาไป
กูไป
ตรงรักแร้ แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะแล้วก็เก็บกลิ่นคอโอเคแล้วก็เก็บกลิ่น เขาเรียกว่ารักแร้เราได้ดี
พูดไป
ทุกคนมันจะดีแค่ไหนถ้าหากว่าเรามีตัวที่แบบเซรั่มหน้าแล้วมีเซรั่มรักแร้ด้วยใครที่เป็นแบบหนังไก่ ใครที่เป็นแบบผิวด้านผิวคล้ำตรงบริเวณรักแร้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยดูดิ นุ่มเลยอะ ไว้นักขนาดทาฝ่ามือนะนี่คือนุ่มเลยอะ นุ่มเลยอะ
ขโมย
ขอลองดูบ้าง
เนี่ยนุ่มเลย เห็นปะ
ช่วยกินบ้าง
บำรุงไปด้วย
เนี่ย
แล้วก็กลบกลิ่นรักแร้ไปได้ด้วยพี่ฟ้าจะขอเช็ดออกหน่อยนะคะเพราะว่า
แข็งมาก นิ่มเลย นิ่มยังขอชิมนิดนึง
ทาไว้บนฝ่ามือ
พี่เต๋า
เมื่อเช้าทามาแล้วนะคะที่รักแร้เพราะฉะนั้นแล้ว
กินให้หมดค่ะ
จึกหนึ่งก็คือใช้ได้ทั่วรักแร้แล้วแล้วก็เป็นซองแบบนี้ใน1 กล่องมี
คือ
รอแป๊บนึงรอชารอก่อน
5 ซอง ใน1กล่องเนี่ยมี5ซองปักให้แล้วเพราะฉะนั้นรีบ F กันเลยกับเซรั่มรักแร้นางงามนะคะอันนี้อยากให้ทุกคนมีจริงๆ F กันหรือยัง
มันกำลังเป็นไก่ฉีก
F กันแล้วกดชำระสั่งซื้อกันแล้วกดชำระด้วยโอนให้พี่ฟ้าด้วยนะคะไม่ cancel
มันเปรี้ยว มันเปรี้ยว
มันร้อน
ของดีๆอ่ะเอาไปเถอะเพราะว่าตัวนี้เหมือนของจะไม่ค่อยมีแล้ว
เหงื่ออก
ของมันจะไม่ค่อยมีแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าหมดรุ่นเนี้ยเขาจะผลิตอีกหรือเปล่าพี่ฟ้าไม่รู้นะเพราะว่าตัวพี่ฟ้าเองเคยถามตอนที่เขายังไม่ได้มี TikTok ขายของใน
มันอบร้อนนะปกติ เป็นหูหึง
TikTok เคยถามแล้วก็มันไม่มีของ
มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงเพราะมันร้อน
นะเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจพี่ฟ้าชอบดึงสินค้าที่มัน ใช้เองแล้วใช้ดีเอามาแนะนำให้ทุกคนให้แฟนคลับโดยเฉพาะแฟนคลับเรา
เรา
ห้ามพลาด
น่าต้องรอ
พี่ฟ้าเช็ดกล้องแป๊บนึง
ติด น่าจะต้อง
พี่ฟ้าอร่อยกินดิ
แป๊บนึงกินเลยขายของอยู่ค่ะหาเงินอยู่เนาะ ต่อไปนะคะตัวมาร์กหน้าเดี๋ยวพี่ฟ้าสลับปักหมุดให้แต่ว่ามันมีอยู่ในหมุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเลือกในตะกร้าได้เลย
พี่แม่สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ต่อไปเนี้ยเป็นที่มาร์กหน้าที่มาร์กหน้า1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด3แผ่นด้วยกันนะคะพี่ฟ้าแนะนำถ้าสมมุติว่าหน้าพังมากๆแบบว่าโดนแดดแรงๆหน้าพังมากๆอยากกู้ผิว
ทุเรียน พี่แม่ทุเรียน
อร่อยนะ
ก็ให้ใช้แบบ3วันติดไปเลยแต่ว่าถ้าหากว่าหน้าไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องการจะ boost ในระยะเวลาแบบด่วนอ่ะก็วันเว้นวันได้วันเว้นวันได้เพราะว่าห่อมาร์กหนึ่งอ่ะมันฉ่ำมาก
แอบเปรี้ยวแต่
เวลาที่เรามาร์กหน้าทุกคนมันจะมีน้ำพวก
มีเปรี้ยวนิดนึงแต่อร่อย
ผลไม้ใหม่เลย
น้ำที่อยู่ในซองอ่ะน้ำตัวเซรั่มของตัวมาร์กอ่ะ
อันนี้ร้านที่ไหน
บีบมันออกมาแล้วก็ทาช่วงคอทาแขนได้ด้วยนะคะพี่ฟ้าจะชอบทำแบบนั้น
อะไร
อันนี้มันเป็นเบอร์รี่แล้วก็มีพี่ฟ้าชอบตรงที่ว่าเขามี whitening พอมันมี whitening แปลว่าอะไรเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าเพราะฉะนั้นทุกครั้งหลังมาร์กเนี่ยหน้ามันจะเขาเรียกว่าหน้ามันจะนุ่มแล้วก็กระจ่างใสในเลเวลหนึ่งเลยนะคะให้ใช้เป็นประจำ3ห่อห่อใหญ่มากมาร์กหน้าเนี่ยนะ ต้องมีตีไปก็คือ1กล่องใช้ได้1 อาทิตย์ถ้าใช้วันเว้นวัน
หนูมีมือถือกอง เออไง ที่มี
วันเว้นวันเนี่ยตีไปว่า1กล่อง1 อาทิตย์นะคะแล้วถ้า1อาทิตย์ผิวหน้าไม่ดีขึ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราใช้ประจำอย่างต่อเนื่องจริงๆมาร์กหน้าแบบใหม่กล่องเขาทำมาใหม่ปะเหมือนพี่ฟ้า
เนี่ย เพราะว่ามือถือที่มัน
ไม่แน่ใจ
เปิดก่อน
ใช้มาร์ก20นาทีอ๋อเราไม่ต้องล้างออกที่รักอาจจะเข้าใจว่าการมาร์กหน้ามาร์กเสร็จเราต้องล้างแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องมาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาร์กก่อนนอนดีกว่าพอมาร์กก่อนนอนปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ซึมไปเลยตื่นเช้ามาหน้าจะได้ฟูนะคะฟูแบบฟูฟ่องสองอย่างนี้ต้องมีเดี๋ยวจะเอากลับบ้านบอกเลยว่าจะขอกลับบ้านนะคะ ไม่ต้องล้างแล้วไหม <laughs> ไม่ต้องล้าง
ช่องทางไปที่ไม่
พี่ฟ้าจะขโมยกลับบ้าน <laughs> เพราะว่าไม่มีของจริงๆเซรั่มรักแร้นางงามอ่ะทุกคนโดยเฉพาะแฟนคลับพี่ฟ้าอยากให้ซื้อ ได้ไหม มาร์กไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไลฟ์ต่อไงที่รักไม่ได้ส่วน accessory ต่างๆนะคะที่เป็นaccessory ต่างๆที่เป็น ตัว ต่างหูเอยกระเป๋าเอยนะคะรุ่น MGI ใครที่ชอบแต่งตัวชอบอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อ F กันเข้าไปได้
ก็ปรับไม่มี
พี่ทีมนี่คือ ทุเรียนของเราเหรอ
ใช่ที่หายอ่ะ
หมดไปยัง
ดูในตะกร้ามีปะ
ดูให้หน่อยเดี๋ยวมีปะ
ไม่
อย่ากินเยอะนะอิงฟ้า
เออแล้วเด็กกิน
เออ
น้ำอัดลมอีก
เขาไม่ให้กินกับน้ำอัดลม
ดูให้หน่อย ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเร็วจะปักเร็ว
เขาไม่ให้กินกับน้ำอัดลม
เดี๋ยวให้
เปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนน้ำไป เรื่อง กดครึ่งหนึ่ง เท่อยู่ห้องนู้นใช่ปะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปคุยงานแป๊บ ระหว่างรอชา
เฮ้ยอร่อยอ่ะมันแบบ มันยกล่องฟักทองแตงไทยเลยอ่ะ
อร่อย
มันไม่ฉุนอ่ะเฮ้ยเอาดีๆ
อร่อย
ทุเรียนอร่อยมาก
ถึงยังถึงยัง
กินไวมาก กด F กันหรือยังรักแร้เซรั่มนางงามอ่ะ แคะฟันแป๊บนึง ติดฟัน ที่รัก F กันหรือยังเซรั่มรักแร้นางงามกับที่มาร์กหน้าน่ะมันต้องมีนะวู้ จะ200ออเดอร์แล้วจะบ้าเหรอ พวกแกจะบ้าเหรอ เมื่อกี้เราคุยกันยังไม่ถึง100ออเดอร์เลยตอนนี้จะไป200ออเดอร์แล้ว กลับมาที่ตัวที่มาร์กหน้าค่ะที่รักพอ เอาไว้ถึง เดี๋ยวเขาจะขึ้นไลฟ์ไว้นี่ละ meeting ฟิลิปปินส์ วันนี้เอาให้ถึง 4,000 ตกใจเหมือนกัน ที่มาร์กหน้าที่รักมันใช้ดีจริงๆอยากให้ได้เอาไปใช้กันมาร์กไปเถอะนะเอาจริงๆแกะให้ดูดีกว่า ชอบขายแบบ real ๆอ่ะ มันจะได้ซื้อกันแบบเข้าใจเป็นตรงกัน ไม่ได้เอ๊ะมาพูดพี่ฟ้ามันใช้ดีจริงเหรอ กดตะกร้ากันเลยนี่ที่มาร์กจะเป็นแบบนี้ที่รักมันมีน้ำอยู่ในนี้เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำหก เวลาเรามาร์กแหมไม่เกรงใจนี่จะประกบที่หน้าแล้วนะ เสียดายว่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวมาร์กไงว่ามันเป็นเช่นไรสวัสดี ตัวมาร์กมันเป็นแบบนี้
เฮ้ย
เรามีที่ตั้งไหมอ่ะ
ใครหรอ
ไปไลฟ์ใน TikTok นี่
ใครหรอ เยซันเหรอ
พี่ซันหล่ออยากทำผมใหม่
ที่มาร์กเป็นแบบนี้
เปรี้ยว
ที่รัก มาร์กที่หน้านะไม่ต้องไปมาร์กที่อื่นเขาทำมาให้ชัดอยู่แล้วว่านี่คือตาจมูกปากตาจมูกปากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแปะให้มันตรงจุดเนาะ
แล้วมันมี TikTok เปล่า
สิ่งสำคัญคือเวลาแปะให้มันพอดีกับหน้าแล้วก็ดึงให้มันแบบว่า ให้มันแบบปิดให้มันมิดหน่อย
ได้หรอ
ไลฟ์กี่ชั่วโมง
นั่นเองนะจ๊ะอู้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ที่แล้วชั่วโมงเดียว
เนื้อฉ่ำมากๆฉ่ำสุดๆเดี๋ยวจะให้ดูนี่เสียดายว่าเราเก็บไปได้ปะ
สตาร์ประทับ
เยซันเยซันมามาร์กหน้าเร็ว มาเร็วๆจะให้ดูแม้ว่าหน้าพี่ซันอาจจะไม่พอ
ลืมตาประทับ
แต่ว่า ไม่เป็นไรอาจจะให้ดูเธอมาร์กไปเลยระหว่างฉันรอไลฟ์ จะไลฟ์แล้วบอกนะ
จะแล้วเพราะว่าอีก15 นาที
โอ้ย
อุ้ย
อีกสัก5 นาทีจะลงไลฟ์แล้วอ่ะมาให้พี่ซันมาให้ดู ก็มาร์กอย่างเงี้ยทิ้งไว้เลยแล้วไม่ต้องล้างออกตอนกลางคืนแล้วมันจะมีน้ำแบบนี้
ฉันเอาโทรศัพท์ไว้ไหนอะ
เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีน้ำแบบเนี้ยตัวเซรั่มเนี่ย
ก็ไปทาต่อได้
ใช่แต่ว่าหนูอ่ะจะไม่ค่อยเอามาทาหน้าหรอกหนูจะชอบเอามาทาแบบช่วงคอ
เนี่ย
แล้วก็ช่วงมืออะไรเงี้ยให้มันแบบบำรุงได้เหมือนกัน
หนูไม่ชอบมอมอ
ได้เลยเหรอ โอ้
ใช่
อุ้ยตาหล่อนนะกลัวมาก
5 นาทีจะลงไลฟ์แล้วเร็วโห
อยากกินน้ำอัดลมนะ
อุ๊ย
นะ
มาปุ๊บรู้สึกว่าหน้าดีเลยอ่ะ
เรามีไอ้นี่ไหม
จริง
ไอ้นี่
มัน mix เบอร์รี่7อย่างบางมาร์กอะเขาไม่ได้ใส่เบอร์รี่เยอะขนาดนี้นะอันนี้คือ7อย่าง
สายไฟอ่ะ
น้ำตา
พูดนึกไม่ออก
อ่านไม่ออกมันเป็นภาษาอังกฤษ
สามตามาโดนใจ
มันเป็นเบอร์รี่7ชนิดซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษไงอ่านไม่ออกไงก็เลยแบบว่าอ่ะซื้อแล้วไปอ่านกันข้างหลังกล่องเอา
เรามี TikTok อ่ะ
แล้วทุกคนอย่าลืมกดโอนชำระกันด้วยนะคะตอนนี้ที่ ชำระมาแล้วก็น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ 2 อย่างที่อยากให้มีนะเดี๋ยวพี่ฟ้าค่อยมาปัก
ทำไมดูคิ้วเข้มขึ้นอ่ะ พอเปลี่ยนผมแล้วหน้ามันชัดขึ้น
จริงๆหลังจากที่พี่ฟ้าลงไลฟ์ไปแล้วอะทุกคนก็สามารถ
อ้าวแล้วทำไมถึงเปลี่ยนผมอ่ะ
F ได้นะหมายถึงว่าพี่ฟ้าจะปักตะกร้าไว้ตรงข้าง
มีอะไรอีกครับ
ก็
ช่วงข้างๆของช่อง
อ๋อ
อะไร
ตรงกล้อง ตรงช่องตะกร้าทุกคนสามารถกดไปซื้อตามหลังได้เพราะว่าจะปักไว้
พอทำผมทรงนี้แล้วหล่อเลยอ่ะ
เต่าเธอมีคู่แข่งแล้ว
ให้เอากลับบ้านค่ะอะไรไม่เอากลับเอ่ย
ทรงไหนก็หล่อค่ะทรงก่อนหน้านี้ก็หล่อ
อุ้ย
เอากลับเนี่ย
ยายเต่าไม่ค่อยโอเคนะ
เอากลับหมด
แฮชแท็ก
อะไร
จริง
นี่กูโซไคโบ
คือรูปแท็กกันคอมเมนต์อะ
ๆพี่ซัน
อะไรเหรอ
ฮะ
มา
อืม
อยากให้เขาทำมาให้แผ่นใหญ่กว่านี้นิดนึงได้ไหมคะ
เหมือนหมีแพนด้า
เฮ้ย
เอาใส่กระเป๋าไว้หน่อย
ฮะ
ของเขาให้ไลค์เฉยๆ
ไม่เวลาเราไลฟ์เราจะได้เอาไว้ตั้งโชว์ไง
เราไม่ซื้อหน่อยเหรอ
เขาถามตานะ เอาพี่ไว้โชว์
หนึ่งกล่องมี3ซองที่รักใช้ได้ประมาณ1อาทิตย์ถ้าใช้วันเว้นวันแต่ถ้าสมมุติว่าใช้ทุกวันนะก็และใช้ได้3 วันนั่นแหละ
มันเปรี้ยวปะ มีความรู้สึกปะ
อุ้ยแต่เซรั่มรักแร้นางงามดีจริงนะ
นะ ดีจริง
เพราะว่าปกติเราตัวเปรี้ยวใช่ไหมพอใช้ปุ๊บอะ
มันอร่อยแต่แบบมีความเปรี้ยวปลายๆอ่ะ
ดีจริงดีจริง
มันสามารถใช้ได้ทุกวันด้วย
ใช่
แล้วมันเนี่ยเอาน้ำมันมาแทบๆที่มือแทบๆที่แบบหน้าเงี้ยได้เลยนะคะ โอ้ทุกคนมันเป็นสินค้าที่คนไม่ค่อยพูดถึงอะแล้วพี่ฟ้าอยากให้แบบแฟนคลับได้เอาไปใช้เพราะมันใช้ดี
ขอกินอันนี้ เล็กๆแต่อันนี้ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แบบใหญ่ๆเลย
มันลูกเดียวกันปะเนี่ย เฮ้ย
อันเนี้ยคือใช้ได้แบบดีสุด
เริ่มแล้ว
เราออกได้ยังอะ
ๆนะคะ
เริ่มแล้ว
ประมาณ20 นาทีอ่ะ15-20 นาที
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมีความรู้สึกอ่ะ
ไลฟ์ตรงไหนตรงนี้ปะ
ฝากพี่ฟ้าเต็มลงไลฟ์ค่ะเดี๋ยวไลฟ์
ตรงนี้แล้วว่า เราคุณแวนดี้ไปไหนอ่ะ
นี่ไง
พี่ว่าอยู่ห้องนู้น
พร้อมแล้ว มาตั้งกล้องบีบ เดี๋ยวพี่แวนมาก็จะลงไลฟ์แล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ชาลอต
รีบ F กันเยอะๆเลยไอ้พวกเศร้า
หน้าเธอดีขึ้นเลยปะ เฮ้ย
ไอ้พวกเศร้าสูบนะ
ไม่ใช่สดใสธรรมดา
แปลว่าอะไรเหรอ
เดี๋ยวต่อไปนะคะพอพี่ฟ้าลงไลฟ์เนี่ยสามารถไปเจอกันได้นะคะทางเพจไม่ใช่ทางเพจทาง TikTok
อร่อยปะ เปรี้ยวปะ เปรี้ยวปลายปลาย
อันเนี้ย
ของ Miss Grand
มันมีอยู่นานมากแล้วนะ
Thailand นั่นเองใส่แว่นแล้วมันสะท้อนแสง นะคะ
ของ
เอวเธอเล็กเหมือนฉันเลยอะ
แล้วเดี๋ยววันนี้อิงอิงพาซ่าก็น่าจะเปิดอีกทีหนึ่งช่วงประมาณ 2ทุ่ม 2ทุ่ม3
เป็นของเวียดนาม
ฮะ
ทุ่ม4ทุ่มประมาณนี้นะคะใครที่อยากจะสั่งซื้อพวกน้ำ
23
มันกินยังไงอ่ะ
พริกเอยพวกคอลลาเจนเอย
เฮ้ยอันนี้หมดอายุแล้ว
หรือว่าไม่แน่อาจจะดูทุเรียนก่อนว่าถ้า
ฮะ
หมดอายุแล้ว
มันพอก็เดี๋ยวพี่ฟ้าจะเอามาปัก
ใครบอก
อ๋อทำไมอ่ะ
ให้สำหรับของกิน
แต่มันนานแล้วตั้งแต่
รวมถึง accessory รวมถึงพวกผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพี่ฟ้าจะเอามา
ใครบอก
นี่ไงเธอไม่ต้องไปซื้อเธอโหลดแอปมาเธอมีใช้เลยเนี่ย
ขายใหม่ตอนช่วงตอน เย็น ช่วงตอนหัวค่ำอีกทีหนึ่ง
หนูมีที่ห้อง
เดือนนี้
นะคะ รอน้ำหอมได้เลย
หมด นี้ค่ะ
กดตะกร้ากันเยอะๆนะคะ
แล้วจบ
ได้อยู่
เดี๋ยวนะทำไมเครื่องนี้มีเน็ต
โหดอยู่เหมือนกันนะ
ที่
แป๊บๆจะ 300 แป๊บๆจะ300ออเดอร์
มันแบบยุบยิบแล้วอะ
มันซึมเข้าหน้า
แล้วอะ
มัน
ไง
พวกแกก็โหดเกิน
ดูออกเลย
ครึ่งชั่วโมงอะบ้าไปแล้ว
มันทำปฏิกิริยากับเซลล์ใน
ชาลอตหอมมาก อยากหอมมาก
ชาลอตกับหนูใครสวยกว่ากันนะพูดตรงๆพี่เต๋า
ขอบีบพี่แวนหน่อยดิ
ก่อนนะ
บีบ
เอาดีๆ
ถ้าพูดถึงความน่าสนใจอ่ะ
ถามผู้ชายแท้ดีกว่า
เอ๊ะ
เจมส์ระหว่างพี่กับชาลอตใครสวยกว่า
โอ้ พี่ชาลอตไงครับ
เฮ้ย เออเปรี้ยว
เจมส์ไม่โอเคละ
ง่าย
โอเคพี่ไงพี่ไง
เห็นไหมล่ะ
ๆจบ
เอายัง
แต่ไม่ได้เปรี้ยวเน่านะ
กระเป๋าอยู่ไหนอะ
มันเปรี้ยวกรดมันเป็นกรดเวลามันร้อน
ไม่อาจารย์บอกว่าร้อน
เอาคอมเก็บก่อนไหม
ใช่เวลาร้อน
คอมจะได้ตั้งได้นะจริงๆอะเอามาตั้งนะ
นี่ไงมันมีที่ตั้งอยู่
โอเค
ผมจะได้บอก
ทุกคนลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน1ไม่ใช่ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับยอดสั่งซื้อนะคะ ใครที่ชำระแล้ว
สบายหัวปะ
เอาสินค้าดีๆไปใช้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ชำระหรือว่า อย่ากดยกเลิกละกัน โอเคนะ ไปละ บ๊ายบาย see you ใน TikTok Miss Grand Thailand ค่ะ
เคยแล้วเหรอ
ทุกคน บ๊ายบาย
ไม่เคยบวชต้องบวช